ตู้เชื่อม J10 นะครับ ลูกค้าแจ้งอาการเชื่อมไม่ได้นะครับ J10 รุ่น ARC 200 นะครับ หน้าตู้ก็จะมีปุ่มสวิตช์ปิดเปิด อันนี้เร่งกระแสนะครับ ลดเพิ่มกระแส J10 ตัวเขียวๆนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันก่อน ผมแกะฝาก่อนนะครับ ขันน็อตเรียบร้อย ข้างในเครื่องนะครับ มีรางหยากไย่ด้วย ข้างในเครื่อง อันนี้น่าจะแรงด้วยนะครับเนี่ย ใช้ IGBT ใช้ IGBT ข้างละสี่ตัว ฝั่งนี้ ฝั่งนี้สี่ หนึ่ง สอง สาม ฝั่งละหก IGBT ฝั่งละหกตัว น่าจะแรงน่าดูนะครับเครื่องนี้ เดี๋ยวคืบหน้าการซ่อมยังไง เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ